เออ เอ๊ะได้ปีกมาแล้ว วู้ โคตรเท่อะเพื่อนๆโอ้โห <laughs> วิ่งกลางอากาศได้ด้วยคนอะไรโคตรเท่ กวางอะไรโคตรเท่ วู้ <laughs> วิ่งกลางกลางอากาศ เออ เอออย่าดูถูกพี่กวางเรียบร้อยอ้าวมาแล้วครับ ตัวต่อไป เฮ้ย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  เฮ้ย พี่หมี โคตรเท่ โอ้โห โคตรเท่ โอ้โหโพล่าเบ เอ็ม เค สอง ไหนวะเนี่ย เราต้องหามนุษย์เป็นลูกน้องเราแล้วว่ะ ไม่งั้นสู้ไม่ได้แน่ โอ้โหแกะอย่างเยอะ แกะอย่างเยอะ โอ้โห โคตรโหด โดนไล่ล่าช่วยด้วย ช่วยด้วย ตายซะ โอ้โหยโอ้ย โอ้ยโอ้ my god มันสู้ด้วยความยากเย็นแสนเข็ญ ตายซะแกะ ตายซะแกะ เอ้ยเอ้ยเอ้ยโดนว่ะโดนว่ะ หนีก่อน โอ้โดนไล่ล่าโดนตำรวจไล่ล่าช่วยด้วย ไม่ไหว เอออยู่นี่แหละ เอามาละ เอามาละเอามาละเอามาละ เอามาละ เอามาละเออมาไม่ได้สิมาไม่ได้แล้วสิ เอ้ยตกได้ไงอ่ะ อยู่นี่อยู่บนนี้อยู่บนนี้ สวย ไง เออ <laughs> โคตรโหด โหยิงไม่เข้าเออ โอ้ my god โคตรเหนื่อย ตัวอะไรกันครับเนี่ย โอ้โห โคตรเหนื่อยเลยผู้ชม ลูกน้องเยอะแล้วเข้าไม่ถึงแน่นอน ขอขี่มอไซค์หน่อยแล้วกันอย่างเท่ ดู ดู นี่ นี่ นี่โคตรเท่ ไอ้ ไอ้ <laughs> ขี่โคตรโหด โอ้ my god ไอ้ที่ตึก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 ไม่ต้องแปลกใจนะเพื่อนเพราะว่าลูกน้องเราวิ่งตามเรานะครับดูดิถ้าเราวิ่งผ่านเมืองเนี่ยพวกลูกน้องเราจะวิ่งชนวิ่งชนเมืองไปหมดนะครับเพื่อนๆเพราะนั้นคือ หน้าที่เราคือหาอุปกรณ์ที่มันน่าเกรงขามให้มากที่สุด ดูเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม ขอบคุณน้อง น้องน้ำตาลนะคะ มาอีกแล้วกระต่ายโอ้ my god แปลงร่าง แปลงร่างกับฮิปโปเหรอ โอ้ my god ตัว <laughs> ชิป เมาส์วอลเกอร์ <laughs> ชิบหายแล้วไปนอกเมืองครับไปนอกเมือง <laughs> วิ่งออกไปก่อนวิ่งออกไปก่อนเดี๋ยวมันโดนล่า ออกมานอกเมืองครับ ออกมานอกเมืองเออ รอรอมันมา รอตำรวจมา มาแล้ว มาแล้ว เฮ้ยหมีมาสองคันเลยเหรอ โหโหดเกินช่วยด้วย โอ้โห โคตรทำลายล้างอ่ะโอ้ยตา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 ยโดน damage ไม่ไหวว่ะ ใครมีเลือดบ้างเนี่ย ไม่เอาได้ไหม สู้ยากชิบเป่งเลยเพื่อนๆหนีก่อนนะ หนีก่อนโอ้ดูแกะแกะนี่คือตำรวจแกะทั้งนั้นเลยเกมนี้เป็นเกมที่ มนุษย์ นั้นสู้สัตว์ไม่ได้นะครับ <laughs> สัตว์โหดมาก เอ้ย หมีโคโลกกันดั้มอันนี้ก็ตัวใหญ่เฮ้ยมันจะยิงเรา เฮ้ย เอ้ยวิ่งตัดไปก่อน บินครับ เอ้ย ไป หนีไปก่อนหนีไปก่อนพอเออ โอ้โห โอ้โหมาจากไหน ชิป ชิปชิปผมไปเผลอตีอะไรวะ ผมไปเผลอตีอะไรเนี่ย โอ้โหจะตายแล้ว หนีหนี โคตรเมื่อยนิ้ว เออ โอ้ยโดนยิงว่ะ ช่วยด้วย ช่วยด้วย หนีหนีก่อนดูเลือด ดูเลือดดูเลือดช่วยด้วย เออ ยังไม่จบอีกเหรอ เหลือเหลือหมีเหลือหมีฮิปโปตายแล้วฮิปโปตายแล้ว โอ้โหทีเดียวเฮ้ยพังมาแล้วเหลือคันเดียว เอ้ยอย่าไปจับแก่สิอย่าไปจับแก่เขาจะให้ยิงปืน ไหน อยู่ไหน ไปไหนแล้วเอ๊ะ ชนะแล้วโอ้ย โอ้ my god ปวดนิ้วขอพักแป๊บนะ <laughs> ขอบคุณสำหรับกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเห็นใน YouTube เลยตาม <laughs> ไปพิมพ์เจอยังไงใน YouTube เหรอ ขี่ม้าหนีก็ได้ เอ้ยขี่ม้าหนีก่อน ดูดูมันวิ่งตามสิ โอ้ my god ขี่รถหนีก็ได้เอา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  นี่ โคตรเจ๋ง โอ้โหรถอะไรครับเนี่ยรถอวกาศโคตรเท่ โอ้โห มันมันไฮเทคอะไรอย่างเงี้ย ไม่มีหัวใจเลยว่ะ เฮ้ยรถโคตรเจ๋งอะเพื่อนๆไม่มีหัวใจเลยเหรอเอาเอาเอาพังพังข้าวของพังหมดเอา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 เรียบร้อย <laughs> สวยพอลูกน้องแท้ๆเฮ้ยมาแล้วว่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเกิดอะไรขึ้น ชิป เฮ้ย เดี๋ยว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  เกิดอะไรขึ้น อยู่ไหน นี่เราต้องไปสู้กับเขาเหรอเนี่ย เพื่อนๆครับ เรากำลังจะ ออกเดินทางไกลสู่ชมพูทวีป ล่ำลาลูกน้องก่อน เราบรรดาลูกน้องของข้า เลิกวิ่งชนตึกได้แล้ว ดูดูมันชน ดูมันชนดูมันชน ชนอีกไม่เลิก พังหมดพังหมดดูแลตัวเองดีๆนะ ไปแล้วนะ
Too minimal, this a signal literature. In a modern time, we are broadcast to antenna. Digital and analog, we not need no barrier. Oh yeah, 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 no barrier.
Ladies and gentlemen.